สวัสดีครับวันนี้เนี่ยครับ ผมจะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับ เด็ก ที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะครับหรือตาบอดนะผมมีทริค เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับที่คุณครูเนี่ยไม่รู้จะ สอนในเรื่องไหนนะผมจะ ทำยกตัวอย่างหนึ่งเคสให้ครูทั้งหลายได้ดูนะครับนะ ไปเจอกันเลยนะครับครูมาแล้วนะครับอ่า
มาแล้วครับ
ครูอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวทีนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
ครูอยู่ข้างหน้าอยู่อยู่หน้า
อ่ะ อ่าเดี๋ยวครูจะเป่าให้ทุกคนหยุดนิ่งนะ อ่ะนิ่งครับเดี๋ยวครูจะจัดแถวให้เองเลยนะครับอ่าแบบนี้
หนูช่วยค่ะครูหนูมองเห็นอยู่
อ่าได้ครับน่า
ครูผลักผมทำไมครู
เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่า เข้าแถวหน้ากระดานถ้าเราอยากรู้ได้ยังไงเราสัมผัสเพื่อนด้านข้างเนี่ยอ่าตรงไหล่เนี่ยอ่า
เอ้ยไม่ใช่
ลองสัมผัสเพื่อนดูอ่า
ครู
สัมผัสดู
แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าแถว
หนูแตะไหล่เขา
หน้ากระดาน อ่าหยุดนิ่งนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ครูเนี่ยจะมาสอนพวกเราอ่าวิธีการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับโดยการใช้มือและแขนนะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้อง warm up ก่อนนะครับเราจะต้องยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับเราจะใช้มือเนี่ยนะครับ <laughs> โอเคนะครับพร้อมยังนะครับ
มันอยู่ไม่นิ่งครู
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อ่าอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับ
พอ เย้
แหมเด็กห้องเราเนี่ยซนจริงๆเลยนะ
อานัทไม่
อ่านี่เป็นห้องไหนครับ
อานัทดื้อค่ะครูอานัทดื้ออยู่ไม่นิ่งค่ะ
นี่ห้องไหนครับ
ห้องสี่ค่ะ
ป
สี่
พอครับพอแล้ว
สี่
ปสี่ค่ะปสี่หนูไม่อยากอยู่ปหกเรียนยาก
อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนยื่นแขนไปข้างหน้าอ่ะยื่นแขนไปข้างหน้าครับลูก
ขายนี่ได้ไหมครู
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี่ตรงยื่นค่ะ
อ่า เนี่ยอันนี้เห็นเรื่องรางเนาะช่วยเพื่อนหน่อยอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครูครับเมื่อยครับครู
ยื่นแขนแล้วก็
เมื่อยครับเมื่อยเล่นๆหน่อย
นะครับ
เมื่อย
ยกมือขึ้นค่ะลูก
หยุดแล้วครับ
เหม็นจะกูแร้ค่ะครู
ยกขึ้น อ่า
เหม็นจะกูแร้
ยก ยกขึ้นสูงสูงบาลกิตอ่า
อุ้ยเหม็นจะกูแร้อะ
ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องแขน
แขนไหมคะอาจารย์
เราเอ็มมีแฟนครับ
แขนอ่ะแบบนี้นะครับ
หมุนแขน
หมุนไปข้างหน้า
เป็นไหม
อ่า
แขน
อ่าเราอีทอ่าเราอีทฟังก่อนเราอีทอ่าหนึ่งสองสามลูกอ่า ทำพร้อมกันค่ะลูกอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรีน่าจะนั่นนะเพื่อนเพื่อน
อ่านับถึงสิบนะหนึ่งสองสาม
ค่ะ หนึ่
อ่ะ
ง
เอาเอา
สอง สาม
อี
อ่านับดีๆนะ
อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าเมื่อไปข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยไปข้างหลังต่อค่ะ
ไปง่ายครู
เจทีค่
อ่า
ไปทำมาไปง่ายครู
ะ
ไปข้างหลังล่ะแบบนี้นะอ่า
อ๋อเอาครับ
โอเคอ่าพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สอง สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับทีนี้เนี่ยอ่ะเราเข้าสู่บทเรียนแล้วนะเราจะใช้ลูกฟุตบอลนะดูลูกฟุตบอลเป็นลักษณะอย่างไรฮะเดี๋ยวจับกันทีละคนเลยนะอ่าจับดู
โอ้
อ่าระวังลูกระวังลูกอ่า อ่าเนี่ยลูกใจเย็นๆนะเดี๋ยวได้เล่นนะ อ้าวรออิฟเนี่ยนะ อ่าลูกฟุตบอลเป็นลักษณะนี้นะ อ่า
นี่บอลนะอีนะไม่ใช่อะ
อ่า มัสตูรอหนึ่งลางใช่ไหมลูกเห็นไหมสีอะไรอันนี้ไม่ใช่สีส้มนะลูกนะอ่าสีฟ้านะลูกนะ
ค่ะ ใช่
อ่า
สีขาวไหมครู
อ่ามีสีขาวปนไปด้วยอ่าพอค่ะบาลกิส เห็นไหม อ่า อ่าลีน่าเห็นชัดน่าจะเห็นชัดกว่าเพื่อนแล้วนะในห้องนี้
อ่าเห็นแล้วค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนเข้าแถวตอนเดียว นะเข้าแถว ตอนเดียวเรียงหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ลีน่าเนี่ย ช่วยเพื่อนหน่อยนะอ่าเดี๋ยวครูจะช่วยเพื่อนที่บอดสนิทนะฮะ
ค่ะ
อ่านิ่งๆค่ะลูก อ่า
จับจับเสื้อเพื่อนจับเสื้อจับเสื้อ
อ่าโอเค วิธีการเล่นนะลูก เดี๋ยวผมจะสอนโนอิทก่อน อ่าการสอนเนี่ยเราจะต้องสอนทีละคนนะครับ
ทำไมครูพูดไปแหละ
ยื่นแขนอ่านะครับ โดยที่เพื่อนของเราข้างหลังเนี่ยจะต้องรับลูกฟุตบอลเพื่อนเราต่างรับยังไงแบบนี้ลูกอ่ายื่นแขนแบบนี้นะ
ค่ะแม่
รอแบบนี้
ครับ แม่
รออิทพอครูเป่านกหวีดปรี๊ดรออิทอ่า แล้วก็อานัทเนี่ยจะต้องสัมผัสลูกฟุตบอลรออิทก็ต้องรับ
อี ไปนี่
มัสตูรอ
ไป
ลูกฟุตบอลแล้วเนี่ยมัสตูรอเนี่ยสัมผัสอ่ามีรู้บอกว่าอ่านจับลูกฟุตบอล ยื่นให้เพื่อนข้างหลังนะอ่าภารกิจอ่าจับ อ่า
ส่งส่งด้านหลังด้านหลัง
ส่วนด้านหลังภารกิจอ่า
ก็ยังไงต่อคะ
โอเคจากนั้นเนี่ยรีน่าได้ลูกฟุตบอลแล้ว ให้ภารกิจระวังคำสั่งของผมจะบอกว่าถ้าภารกิจยกขายกแขนขึ้นค่ะ อ่าอ่ายกแขน
ทั้งสองทั้ง
ทั้งสองเลยอ่าแบบนั้นค่ะอ่าจับลูกฟุตบอลมัสตูรออ่าอ่าแบบนั้นเลย รับข้างหลังอ่ะอนัทรับข้างหลังอ่า
นะครับผมไม่สบาย
อ่ะรออินรับข้างหลังอ่าเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะจริงจังแล้วนะเราจะสอบแล้วนะ
ครูถ้ามีคนทำตกทำโทษไหมคะเตะเลย
เราจะมีอ่าเราจะมีการทำโทษอาจจะเต้น
อันนั้นอันนั้นใช่ค่ะค่ะครู
อ่าอนัทเออโอเคทีนี้เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ
ครูจะเป่านกหวีดนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
หนึ่งสอง โดยที่คุณข้างหลังเนี่ยรอรับไปเลยอันนั้นนะหนึ่งสองสาม อ่า บันกิตเนี่ย
มาแล้ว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 
อยู่นี่ อยู่นี่
อ่า อ่ารออีก
มีบอก
อ่า เย้ โอ้โห ไม่คิดว่าทุกคนจะทำได้ขนาดนี้นะ อ่า เดี๋ยวทีนี้เนี่ย
นั่งได้ไหมครูหนูเมื่อยแล้ว
กูจะบอกว่าการทำแบบนี้เราได้อะไรบ้างใครตอบได้บ้างครับ
ได้กล้ามเนื้อ้แข็งครับ
ได ได้
โอ
ได้เล่น
้
แข็งครับ
เกม
อ่าถูกต้องนะ เรา ได้อ่าความสามัคคีกันในกลุ่มนะครับ
ใช่ ครับ
อ่าโดยพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ต้องมีคุณครูคอยชี้แนะอ่า
ครับ
โอเคก่อนที่เราจะเลิกนะฮะเราจะให้เข้าแถวหน้ากระดานอีกครั้งหนึ่งครับอ่า
ไปไปเพื่อน
อ่าดีน่าช่วยเพื่อนหน่อยอ่ะเนี่ยถ้าชนกันแบบนี้เขาเรียกว่าหน้ากระดานนะโอเคก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะ อ่าจบการ สอนเพียงเท่านี้ของครูอามิรูนะครับ ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ไปเดี๋ยวครับ
ครับ
คนค่ะ
ครับ